สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องแนนก็สิพามาปลูกมันเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังไถเนาะ ที่หม้องนี้ก็บ่เคยได้ปลูกมันเนาะ ก็ปลูกเทื่อแรกเนาะค่ะ เบิ่งเขาไถอยู่ <laughs> เขากำลังไถเนาะค่ะ ดินน่าสิดีอยู่ เบิ่งทรง ปลูกมันคือสิได้มันหัวใหญ่อยู่ละมั้ง <laughs> ดินบ่เคยปลูกหยังเลย จ้ะ ย่าง ย่างไปเบิ่งร่องมันทางพู้นเขาไถแล้วแล้ว ต้นขี้เหล็กหลายหลายพี่น้อง <laughs> ฮอยเขาเด็ดไปเบิดแล้วนี่นี่ เขาเด็ด ชาวบ้านชาวเมืองเขามาเด็ดไปเบิด บ่ขี้ถี่ดอก ครอบครัวบ่ขี้ถี่เนาะ ผู้ใดอยากมาเด็ดก็มา <laughs> ต้นขี้เหล็กหลายคัก นี่สระตัวนี้น้องแนนมาปล่อยกบเด้อนี่ ถูกเลขอีกต่างหาก หนึ่งหก ที่จริงกบมีอยู่สิบเจ็ดตัว แต่จั่งใดจั่งนับได้แค่สิบหก เลขสิออกสิบหกหยังวะ <laughs>
อืม
อีกตัวหนึ่งมันบ่ได้ปล่อยเนาะ มัน มันออกเลย มันกระโดดออกเลย ก็เลยบ่ได้นับ นับได้สิบหก บ่ได้แทงหวยซ้ำ แต่ว่าได้ไปได้ไอ้ลอตเตอรี่มาสองใบนะจ๊ะ ซื้อเล่นเล่นซ้ำ บ่ได้ว่าสิตั้งใจซื้อซ้ำไป ออกหนึ่งหกเด้อ ขี้เหล็กหลายแรงจ้ะ พี พี เอฟ ซี
บักตาลก็มี
ต้นตาล มีลูกบ่นั่น มีลูกแต่ว่าแก่หมดแล้วมั้ง
มี แก่หมดล่ะ
แก่เบิดแล้วจ้ะ น้องแนนมักกินเด้ ลูกตาล มันก็แซ่บมันก็นัว
อืม
<laughs> นัวคือคนเว้าแหละ
อืม
ปลาขี้เหล็กเลยตัวนี้ขี้เหล็กหลายคัก มีแต่เด็ดแต่ต้น มีแต่ฮอยเขาเด็ดไป ฮอยเพิ่นเด็ดไปแกงจ้ะ ลางคนก็เก็บไปขายพู้นเดะ
อืม
แกง แกงอย่างเดียวบ่แกงแล้วเก็บไปขายพร้อม มาส่องกบก็บ่เห็นดอก กบบ่อยู่แล้วบ่แม่น <laughs> คนลักไปแล้วบ่
อืม
กบตัวสีทอง แม่นกบเลี้ยงรึกบหยังไปซื้อมา ซื้อมาปล่อย
กบเขาเลี้ยง
กบเขาเลี้ยงนั่นแหละ
พันธุ์ใดก็บ่รู้
บัดเวลาปล่อยมัน มันบ่อยากไปเดะ มันอยากอยู่นำคนแหม
อืม
มันอยากอยู่นำคนบ่ไปซ้ำ เจ้าว่าที่หายลายผ่านลงน้ำ <laughs> มันบ่มา
แต่มื้อนี้บ่เห็นมัน
มัน บ่ไปอะแต่ว่าบ่เห็นมาเด้
บ่เห็นมันเขาจับไปผัดเผ็ดบ่ดอก
ยายเขาจับไปพัดเพชรมือมาปล่อยกันเลยโยนลงน้ำ เออ ลมเย็นเย็น ลมเย็นมาก ใส่ใส่กางเกงลายสก๊อตมันเขาไม่หน่อยเนาะ นี่ร่องมัน ไม่ปลูกไปแล้ว เขายกหลงมันเลยงามเด้เนี่ยเห็นบ่ นี่น้องแม่สิมาปลูกมันนะ อืม อาชีพตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อยเลยปปสี่ปห้า ไป
อืม
รับจ้างปลูกมัน ได้มื้อละร้อยหรือร้อยห้าสิบบาทนี่แหละที่จำได้ รับจ้างปลูกมันเสย
อืม
คนปลูกมัน
อืม
หากปลูกบ่เป็นดอกนี้ คนปลูกมันมือใหม่ย้ายอย่างเดียว
น้องแน่นแล้วค่ะปลูกเก่ง อืม
อาชีพแต่น้อยตอนน้อยเนาะ
เอาตาลงพวก
เอาตาลงโมย
ปลูกมันเสียบเอาตาลง
ผู้ใด
มันหัว
ลุงม่วนดิ
มันหัวมันสิบ่ขึ้นฟ้า
แถวลุงม่วน
<laughs>
เอา ผู้ใดปลูก นับไว้เลยเด้อ
หัวมันขึ้นฟ้าได้บัดนี้ เออบ่ต้องถอนเลยหัวมันขึ้นฟ้าได้เฮา
ขึ้นฟ้าแล้วเนาะ เก็บเอาเลยแล้วบ่ต้องโกยออกซ้ำ